ผมเชื่อว่าหลายๆท่านคือสิเคยได้ชิมได้กินเฉาก๊วย เอ่อ บริเวณตลาดใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ลุงตี๋ ลุงตี๋เฉาก๊วยครับผม ลุงตี๋เฉาก๊วยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่มาโดนแล้วเดะครับ ผม
แต่ก่อนร้านตัดผมมันหลาย
เคยซื้อนำเพิ่นตั้งแต่ถุงละสามบาทครับพี่น้อง ตั้งแต่เป็นถังไม้เนาะครับ เป็นรถเหล็กพู้นครับ สมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เรามีโอกาสได้มาพูดมาคุยกับรุ่นลูกเพิ่นแล้วครับ มาทำตอนนี้ เพิ่นมาขายตอนนี้อยู่บริเวณตลาดใหญ่ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง เจ้าเก่าเจ้าแก่ของเมืองอุบลครับ เฉาก๊วยครับ ลุงตี๋เฉาก๊วยครับผม บริเวณตลาดใหญ่ครับ เพิ่นขายมานานแรงครับ มื้อนี้มาถามเพิ่นเบิ่งครับผม
ได้ไปใกล้กันเลย
ใช่นิดหนึ่งสิดอกคือ พระพุทธนะ
แต่จะประมาณสองพันห้าร้อยยี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดนี่แหละประมาณ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดเนาะพี่เนาะ
ประมาณ
ประมาณนั้นเนาะ
หืมหืมสิบขวบประมาณ
พี่ พี่ได้ขายซอย ซอยพ่อเลาแล้วบ่ตอนนั้น
มาอยู่มาซอยนี้
อ๋อมาซอยแม่
สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าประมาณ
ร้อยยี่สิบห้าประมาณนี้เนาะ
สองสองสองห้า
ครับครับ อ๋อ นี่ครับพี่น้อง
สองห้านี่มันหกเจ็ด
อ๋อ
สี่สิบกว่าปีแล้วนี่
ตำนานเนาะ เป็นตำนาน เปิดให้ผมเบิ่งหน่อยครับ เปิด
แต่ก่อนจะเป็นถังใหม่
อ๋อ เป็นทางใหม่เนาะ อ๋อ ตอนนี้เพิ่น เพิ่นใส่
เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนสนาเป็นถังสแตนเลสตำนานดีๆเป็นถังใหม่แต่ว่าท่านถังใหม่
ทั้งใหม่ครับ ทั้งใหม่
แน่นมันกินอะไรเป็นถังใหม่เยอะ
ทั้งใหม่ ทั้งใหม่
แต่ตัวถังมันเป็นแบบนี้เป็นเป็นเหล็ก
แม่น แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
เป็นโครงเหล็ก
โครงเหล็กรุ่นเก่า
แมนแต่จะมีมังกรอยู่ข้างหน้าสองตัว
โครงเหล็กรุ่นเก่า เออ ครับแม่น
ใช่
แม่นแล้ว แม่นแล้ว
โอ้จนพังไปแล้ว
แม่นแล้ว พังเบิดแล้วเนาะ
แล้วพังไปแล้วถังใหม่พังไป
เออ ครับผม ครับผม โอ้
แต่ตัวตักนี่จะโบแมนเป็นสแตนเลสตัวแต่ผมตักตัวเก่าเป็นทองเหลือง
ตำนาน ครับ นี่ครับพี่น้อง
แสดงว่ากินแต่เป็นเบา
สิบเจ็ดปีครับ สิบเจ็ดปี นี่ล่ะครับพี่น้อง ลุงตี๋เฉาก๊วยเนาะ เพิ่นขายตั้งแต่พ.ศ.
ผมเกิดพศสิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
เกิดผมเกิดพศสิบเอ็ด
ครับผม ผู้นี้เป็นลูกเพิ่นครับ ช่วงเพิ่นเป็นเด็กน้อยเพิ่นก็มีโอกาสได้มาขายช่วยแม่ช่วยพ่อเพิ่นอยู่ครับ
มันมีอีกอีกอย่างหนึ่งนะ
ประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเนาะพี่น้องเนาะ
ที่ผมจำได้ ไอติมไอติมรถ
สมัยนั้นก็คือถ้วยละ
เขาเจ้ารถปั่นรถนะ
ถ้วยละสามบาทเนาะครับ ถุงละสามบาทเนาะพี่น้องเนาะ
ไปขายแถวดงสีนวล
ตั้งแต่พู้นล่ะครับ
ครับ มันจะมีอีกเจ้าหนึ่งอยู่
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดพู้น โดยประมาณเพิ่นว่าจำได้ประมาณนั้น
จำเราได้อยู่
ผมก็
นะ
ผมมาอยู่เมืองก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็ยังได้ได้ซื้อเพิ่นในราคาที่สามบาทอยู่ช่วงนั้นครับผม
เออนะครับแต่แห้ง กัน เราเรื่องแต่แห้ง
นี่ครับคือ
แม่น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 
ได้มาสอบมาถามอ่า
ไปส่งเด็กน้อย
พี่เพิ่นเบิ่งว่า
ว่าสิเข้าทุ่งศรีเมือง
ขายมานานเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ
อ่า ประมาณสี่ห้าโมงเช้าแล้วสิเข้าทุ่งศรีเมือง
ขายมานานเท่าใด เจ้า
แต่ก่อนร้านตัดผมหลายๆนั่นนะ
ว่าแม่นเจ้าแรกในแถวแถวนี้ล่ะครับ แถวตลาดใหญ่นี่ครับพี่น้อง
ในทุ่งศรีเมือง ครับผม
เฉาก๊วยเพิ่น ครับ ก็ยังแซ่บคือเก่าครับ รสชาติคือเก่าตั้งแต่เป็นถังไม้เนาะพี่น้องเนาะ สมัยก่อนสมัยพ่อเพิ่นเฮ็ดนี่เป็นถังไม้ครับ บริเวณนี่ล่ะครับ ตลาดใหญ่ครับผม ตลาดใหญ่นี่ครับ หน้าตลาดใหญ่ข้างๆกับปิ้งไก่ที่มาซื้อประจำที่ผมถ่ายลงให้พี่น้องได้เบิ่งล่ะครับผม ครับ เป็นรถรุ่นเก่านะครับ เป็นซาเล้งรุ่นเก่ารุ่นเหล็กครับ เป็นเหล็กแล้วก็
วัดใด
เป็นถังไม้ครับ ถังไม้ที่ใส่ เอ่อ เฉาก๊วยนี่พี่น้อง เป็นถังไม้ครับสมัยก่อน
อ๋อ
ผมจำได้อยู่ มื้อนี้มีโอกาสเข้ามานี่ก็เลยนี่ครับ ใกล้ๆกับปิ้งไก่เด้อพี่น้องเด้อ